สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างวัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เชิญสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดสกลนคร เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่หอประชุมอำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างวัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เชิญสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดสกลนคร โดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พันเอกธงชาติโล่งจิต รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ส่วนราชการและจิตอาสาร่วมพิธีเพื่อมอบสิ่งของพระราชทานให้กับผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอภูพาน อำเภอกุดบาก และอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร จำนวน หนึ่งพัน ผืน สร้างความปลาบปลื้มใจและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณแก่ผู้ประสบภัย และครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน